ปลูกผมครั้งแรกครับ งง งงแน่เพราะว่าเฮ้ยสงกรานต์จะมาปลูกผมทำไม จริง ๆ แล้วผมใส่หมวกครับ ตรงกลางนี่หัวบางหมดแล้วครับ ตรงนี้จะมีรอยสายฟ้าของแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ สวัสดีครับสงกรานต์รังสรรค์ครับ
ก็คืนให้เธอหมดแล้วไม่เหลือสักอย่าง
วันนี้มาปลูกผมครั้งแรกครับ เขาบอกว่าไม่เจ็บ เดี๋ยวรู้ว่าเจ็บไม่เจ็บอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสำหรับคนที่สนใจกำลังจะปลูกผมอยู่อะไรเงี้ย ลองดูคลิปวิดีโอนี้แล้วประกอบการตัดสินใจของคุณว่าคุณจะมาไหม
แบบ long hair ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย graft ตัว graft ก็จะติดแน่นไม่ต้องกังวลเมื่อกี้พี่ของงานก็ก้มหรืออะไรเงี้ยก็ทำได้ตามปกติเลย แค่หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบหนักๆแค่นั้นเอง
ปลูกผมยาวแบบไม่ต้องโกน เทคนิค Long Hair Ready ปลูกปุ๊บ ยาวเลยที่ HairCliniquebySLC